มีรถเข้ามาใหม่นะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ถูกมากนะครับ เป็น Ford Fiesta หนึ่งจุดห้า S นะครับ สีดำ ห้า ประตูปี สองพันสิบสอง อ่า อันนี้คือขออนุญาตขายตามสภาพนะ <laughs> ขายถูกแล้ว สีอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ แจ้งลูกค้าตามตรงนะ อ่า อันนี้คือขัดเคลือบสีให้แล้ว แต่บางจุดก็คือขัดไม่ออกนะครับ สีถลอก นี่ อืม มันมีตรงนี้ มีแจ้งลูกค้าตามตรงนะครับ อืม ไฟหน้า ใสปิ๊ง อืม ภายในสวย การันตีไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ สองพัน สองพันสี่ สองพันห้า นะครับ ประมาณนี้ ภายในสวยๆเลย อืม ภายในสวยๆเลยนะครับ เมดอาร์คอะไรอยู่ครบนะ เดิมอยู่คันนี้ ทุกจุด ขับดีนะ Ford Fiesta เนี่ย น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้ว service ช่วงล่างไปให้แล้วนะครับ พัดลมหม้อน้ำเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เครื่องยนต์ปกติขับปกติเลย น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้นะครับ นี่สตาร์ทติดนิ่งปกติเลย ไม่มีไฟโชว์นะ ที่มันกระพริบก็คืออาจจะเป็นที่กล้องนะ เห็นไหม ภายในวิทยุติดแอร์เย็นฉ่ำเลย ไปดูกันที่ห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องของ Ford Fiesta นะครับ ตัวสปอร์ตนะ แห้งๆเลยนะครับ เดิม เห็นไหมน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ ด้านหน้าไม่มีแตะมาเลย ด้านหน้าสวย สำหรับใครนะครับที่อยากได้รถราคาผ่อนเพียงเดือนละประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพันสี่ สองพันห้าร้อย นะ มาดูคันนี้เลย Ford Fiesta หนึ่งจุดห้า S Sport นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะ เต็นท์ขยายนะ ตรงนี้ก็เต็นท์นะครับ มี บี เอ็ม ด้วย ห้าสองห้า ดี เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็เต็นท์ตัวนี้ Olan UsedCars เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด Olan UsedCars ครับผม